สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา ทำการ ทำให้หน่อที่มันค้างอยู่ที่ต้นนี้อีก2หน่อมันเจริญเติบโตได้ เพราะว่า ต้นนี้ มันมีหน่ออยู่3หน่อ ทีนี้ ไอ้เจ้าหน่อเนี้ยมันโตมาก พอมันโตมากเนี่ยทำให้2หน่อนี้มันเล็กลง เพราะฉะนั้นก็จะต้อง แยกออกนะครับ แยกออก โดยการหั่นออก อันนี้เวลาหั่นเราก็ต้องเล็งว่า ตำแหน่งที่รากอยู่นะครับ ให้เหลือรากไว้ ทั้งสองส่วนด้วย นะครับ ส่วนหนึ่งก็ให้เพื่อต้นใหญ่ใช้ประโยชน์ แล้วก็ให้เจ้าต้น ตัวเล็กนี้ใช้ประโยชน์ คือถ้าจะให้จบก็คือหั่น3ส่วนเลยนะครับ3ส่วนแบ่งกันไป รากใครรากมันนะครับจะลองดูว่า จะหั่นยากไหมนะครับ ลองดูก่อน เดี๋ยวเรา ดูว่า ตอนนี้ ตำแหน่งของ หน่อนี้นะครับนี่มีรากเส้นนี้อยู่ช่วยได้ ส่วนของหน่อนี้นะครับก็จะมีรากเส้นนี้อยู่ช่วยได้ ทีนี้เวลาหั่นมันก็คงจะยากอะเพราะมันแข็งแรงแข็งมากนะครับ แต่ก็ต้องทำ เพื่อจะได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะลองพยายามทำดู อุปกรณ์ก็มีก็คือเจ้า อะไรบ้างครับ ก็จะมี สารยูกินะครับ ซึ่งเราจะต้องชโลมเพื่อฆ่าเชื้อไปก่อนนะ แล้วก็ มีดสำหรับหั่น เพราะฉะนั้น ก็ สำคัญคือ ระวังมือนะครับ แล้วก็ เกร็งข้อมือดีๆ แล้วหั่นลงไปนะลองดู ซึ่งถ้ามันเป็นหน่อที่แก่เนี่ยหั่นยากนะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดู มาลองหั่นดูกันครับ ว่าจะสำเร็จไหม เดี๋ยวจะหั่น เป็นแนวนี้ไปเลยนะครับ เพราะว่า มันจะมีรากอยู่นะเดี๋ยวลองดู ระวังมือ เกร็งข้อมือนะครับ แล้วก็หั่นออกแรงกด จับ ตอนนี้เห็นว่า แยกแล้วครับ เราก็ ฆ่าเชื้อโดยการชโลมสารยูกิ ลงไปนะครับ ลงไป อันนี้ก็ชัวร์แล้วไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะ แยกอีก2หน่อนี้ขึ้นมานะครับ จะหั่นตรงกลางนี้ นะเพราะแต่ละต้นก็มีรากให้1เส้นนะโดยประมาณ ก็หั่นตรงนี้นะครับ เห็นเนาะระวังมือนะครับ <laughs> พูดกับตัวเองนะครับ แล้วก็อย่าให้โดนราก กดลงไปตรงๆ มันก็จะแข็งมากอยู่ บิดนิดนึง ให้รู้มันขาดจากกันแน่นอน ลึกมากอยู่นะครับ ก็ขาดแล้ว ทีนี้ก็ เอาสารยูกิใส่เข้าไป เห็นข้อดีของสารยูกิที่แตกต่างจากยาทาทั่วไปไหมครับ ข้อดีก็คือมันเป็นของเหลว เพราะฉะนั้น มันสามารถที่จะ เข้าไปนะครับในบริเวณที่เรา ถ้าเราหั่นแบบนี้ เราไม่สามารถที่จะ ทาได้อย่างเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ช่วยได้ นะสารยูกิก็ช่วยได้ โดยการให้มันเข้าไปบริเวณภายในนะครับ ก็ดามเอาไว้ให้มัน อยู่ในสภาพที่ คล้ายๆเดิมให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็มาดูต่อว่าผลงานเป็นยังไง <laughs> อันนี้ก็หั่นแบบนี้แหละพอดีมันหั่นได้อยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวรอดูตอนต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ลองเล่นดูนะครับ ท่านไหนสนใจก็ลองทำเล่นๆด้วยกันครับ สวัสดีครับ